สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาสอนให้ว่าอยู่ในเกมมินิโลกจะทำชุดเพนกวินยังไง อยากเรียนใช่ไหมงั้นเราไม่พูดเยอะแล้วนะคะเริ่มกันดีกว่า เสร็จแล้วดูเหมือนจริงเลยใช่ไหมใครจะเรียนอีก ติดตามช่องเราเราจะสอนให้นะ